โอเคยกให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย เรากลับมาเปิดคลิปครั้งที่สองเนื่องจากครั้งที่แล้วไอ้เพื่อนมันโทรมาโคตรขัดจังหวะ แล้วประเด็นคือคลิปเมื่อกี้อัดมาครึ่งทางแล้วอะโอเค ตอนนี้เราก็จะเล่น Tower of Hell กัน ซึ่งทำไมเลเซอร์มันชอบมายุ่งกวนแถวนี้ เฮ้ยผมเกลียดการกระโดดสูงอะ ใครก็ได้เอาออมมันออกไปที fail ไปแล้วหนึ่งทีคลิปนี้ เมื่อตอนแรกคลิปจะพูดว่า มันอาจจะไม่ fail นะแบบมันจะพูดว่า แบบมันคลิปนี้คงไม่ fail หรอกนะหวังว่า ก็ fail อย่างที่ แบบ fail แบบผิดคาดอะ โอเคมาต่อ เราจะพยายามที่จะไม่บ่นมาก แต่เราก็จะกระโดดไป โหเมื่อกี้เกือบโดดถึงแล้วไอ้เพื่อนโทรมาปุ๊บเสียสมาธิโดดตกตายเลย โอเคคลิปที่แล้วผมลบทิ้งไปแล้วคลิปที่ fail เมื่อกี้ ก็คือเอาออกไปแล้ว เหลือคลิปนี้ที่ต้องมาทำใหม่หมดเลย ปุ๊บ เป็นไงล่ะเลเซอร์ หัวร้อนว่ะ เกลียดเลเซอร์คือมันกระโดดสูงไม่พอนะมันกระโดดสูงแล้วมันขัดแบบ แปลกๆแบบไอ้ด่านนี้ก็ไม่เหมาะกับกระโดดสูงอยู่แล้วมันยังมีเลเซอร์อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยแล้วผมจะผ่านไหม เอาติดที่อะไรเนี่ย ผมว่าคงไม่มีคนมา อะไรอีกนะ คลิปคงจะไม่ fail แล้วนะหวังว่า ถ้าคลิปมัน fail อีกนี่หัวร้อนตายแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยอยากอัดคลิปเพราะอย่างเงี้ยมันจะมีช่วง fail บ้าง แบบอยู่ดีก็ fail แบบอยู่ดีก็มีคนขัดจังหวะหรือไม่บางทีไม่ใช่ขัดจังหวะธรรมดาแบบน้อยครั้งนะที่เพื่อนจะโทรมาระหว่างแบบเพื่อนอาจจะไม่รู้ไงโทรมาระหว่างอัดคลิปอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นน้อยครั้งมากที่ผมจะโดนแบบนั้นอ่ะ ส่วนมากจะเป็นแค่แบบ เมมเต็ม หรือว่าอะไรพวกนั้นอ่ะ อู้เลเซอร์ไล่ตูดมาคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ไหมเนี่ยแล้วดูมันเหลือแค่43วิ โอ้โหจบเลยยอมตายดีกว่า ยืนรอความตายอยู่เนี่ย คลิปที่แล้วผมก็ว่าแล้วเพื่อนต้องโทรมา เล่นคูณ4ไปเถอะ โอเค นี่คือแมปของความหัวร้อน นะพอเป็นอย่างนี้เน็ตคนไทยใจดีละมึงกระโดดไปไม่เจออะไรเลย คนไทยใจดี กระโดดไปก็แหลกๆ เริ่มจะทนไม่ไหวอยากไปเล่นแบบอื่นแล้วน่ะ แต่มันจะเฟลไม่ได้ เราต้องเล่นให้ผ่านสักไม่เราจะไม่เล่นให้ ผมจะไม่เล่นให้ผ่านจนแบบจนถึงด่านสุดท้ายนะแต่จะเล่นแบบเล่น ให้ ต้องท้าใช่ไหมถ้า ถูกกระโดดไม่ผ่านตานี้มันจะหยุดอัดคลิป แล้วไม่ใช่หยุดอัดคลิปหรือไปเล่นแบบอื่นแล้วจะหยุดอัดแบบนี้ น่าเบื่อ ไม่ผ่านนะ อัดแบบอื่นเลยนะโอเค ยังมีความเป็นใจให้อยู่ได้อยู่ ไม่ผ่านอัดแมปอื่นไม่ผ่านอัดแมปอื่นไม่ผ่าน ไปดีกว่า แบบนี้น่าจะดีที่สุด นี่จำไว้ใครจะแอดก็แอดมาที่ชื่อนี้ได้ วาง เดี๋ยวผมจะรับแอดถ้าใครแอดมาแต่ตอนนี้ขอไปดูก่อน มันมีเพียบเลยนี่ คำขอมีใครบ้างเนี่ย ถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในเดี๋ยวเราก็เปิดเป็นภาษาอังกฤษก่อนอะถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในรายชื่อนี้ อยู่ในรายชื่อการแอดอันนี้ก็โปรดบอกกันด้วยจะได้แอดถูก จะได้รับถูกมานี่ ประมาณนี้ ใครอยู่ในรายชื่อการรับการแอดนะ อันนี้อันที่สอง นี่เซตที่สองเนี่ย น่าจะไม่มีคนในนี้นะเซตที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเซตแรกมากกว่าที่จะมีสิทธิ์ โอเคใครจะแอดมาก็ อย่าลืมเดี๋ยวผมจะมาเช็ค ทุกๆวัน ไม่เชิงทุกวันอะทุกๆการอัดคลิปก็แล้วกัน จะมาเช็ค เล่นอะไรดีๆเนาะ ไปเล่นนั่นนี่ดีกว่า <laughs> คุณผู้ชม ถ้าอยู่ดี คลิปตัดไปก็มีสิทธิ์ที่ว่าเมมเต็มสูง แล้วควรที่จะไปเล่น อันนี้อ่ะกูอยากเล่นแต่ปัญหาคือคอมอ่ะอัพจริงอัพใหม่ก็จริงแต่มันก็มีสิทธิ์ร้อนแล้วคือเขาไม่ได้อัพตัว คือบางทีพัดลมมันช้าไงพัดลมมันเบาแล้วหลังจากนั้นแบบตอนนี้เขาไม่ได้อัพพัดลมเข้ามาแล้วมันก็แบบ เฮ้แล้วมันก็จะดับได้ทุกเวลา ไม่อยาก ผมควรที่จะตัดใจมันไปก่อนไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง ถ้าจะเล่นอะไรกันดีนะ ดู อ๋อ คิดออกแล้ว เข้าแบบนี้แป๊บ ไม่ใช่ ไม่ แกทุกคน